นะนะฝากเอิ้นจิมเจ้าฝากเอิ้นนายกอิงจิม <laughs> แฟนๆรายการ ผู้สูงวัยเจ้าที่เปิ้นบ่มีสมาร์ทโฟนเนาะกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็บ่ได้ลงทะเบียนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเปิ้นว่าถึงตาเปิ้นบ่ได้แน่ถึงคิวเปิ้นบ่ได้แน่อีนะ แต่ก่อนจะไปถึงผู้สูงวัยเจ้าเอาเด็กๆก่อนที่อยู่ในเฟสสามเนี่ยเนาะจะได้ บ่ได้อีนะเห็นบอกว่าจะได้ก่อนปีใหม่นะเออน่าจะแหมติดหน้าในวันที่หนึ่งเนาะแหมติดกับวันที่นี่แล้วโลใกล้จะถึงปีใหม่แล้วโลเนาะ ก็คงจะได้ในเร็วๆนี้นะเจ้าสำหรับเฟสสามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะโครงผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเฟสสามนะเจ้า ก็คือการเงื่อนไขต่างๆเนี่ยนอกจากจะใช้จ่ายในอำเภอตัวเก่าแล้วนะ มีพิเศษขึ้นมาแหมน้อยก็คือ อ่าใช้จ่ายในกรุงเทพได้ นะใช้จ่ายในในกรุงเทพได้แม่นก่อนนี้เนาะเปิ้นว่าโดยเฉพาะการอนุญาตให้ใช้จ่ายในกรุงเทพมหานครหรือตามเขตที่อยู่ในทะเบียนบ้านได้ต่างจากเงื่อนไขเดิมที่ต้องที่กำหนดให้ต้องใช้จ่ายในพื้นที่ระดับอำเภอแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอประชาชนต้องมีจื่อมีที่อยู่ในทะเบียนบ้านในอำเภอเดียวกันกับสถานประกอบการของผู้ประกอบการด้านค้าขนาดเล็กนะเจ้าซึ่งโครงการนี้นอกจากเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วยังเป็นส่วนหนึ่งของแผนการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศไทยซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภาไปเมื่อปีที่แล้ว เฟสสามเนี่ย ถ้ามีการอัน แจกเงินนี่นะเปิ้นว่า ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี เนี่ยน่าจะขยายตัวอยู่ตีระดับร้อยละ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า นะเจ้าโดยมีค่ากลางอยู่ตีร้อยละสามซึ่งเป็นระดับต่ำกว่าการเฉลี่ยในอดีตต่ำกว่าในประเทศภูมิภาคและต่ำกว่าศักยภาพที่หลายหน่วยงานเศรษฐกิจได้มีการประเมินไว้ เพิ่นก็เลยบอกว่ารัฐบาลจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย กระตุ้นให้คนออกมาใช้จ่ายนี่แหละนะเอาเงินภาษีของหมู่เฮานี่แหละมาใช้จ่ายของหมู่เฮานะเจ้า คือละออนอายุสิบหกถึงยี่สิบปีเนาะเกิดตั้งแต่สิบห้ากันยา เออสิบหกกันยาสี่เจ็ด ถึงสิบหกกันยาห้าหนึ่งเจ้า น้องๆที่เกิดสิบหกกันยาสี่เจ็ดถึงสิบหกกันยาห้าหนึ่ง อายุสิบหกถึงยี่สิบปีบริบูรณ์นะเจ้ามีจื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเนาะบ่รวมบ่รวมทะเบียนบ้านกลางนะเจ้าแล้วก็มี บ่มีเงินรายได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทในปีภาษีที่แล้วบ่มีเงินฝากรวมเกิน ห้าแสน บาทณวันที่สามสิบมิถุนายนหกเจ็ดนะเจ้าแล้วก็บ่เป็นผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของพม.บ่เป็นผู้ต้องขังนะล่ะบ่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าคนพิการตอนเฟสหนึ่งเนี่ยต้องไปอยู่ในข่ายนั่นอีนะเนาะก็ ตั้งสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลตรวจสอบจำนวนผู้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐตามมติครม.ยี่สิบสามเมษายนหกเจ็ดที่มีสัญชาติไทยอายุสิบหกถึงยี่สิบปีณสิบห้ากันยายนหกเจ็ดและบ่เป็นกลุ่มเป้าหมายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปีหกเจ็ดผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือคนพิการหรือว่าเฟสหนึ่งไปแล้วพบว่ามีทั้งหมดสองล้าน หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คนเจ้า สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน หกร้อยเจ็ดสิบเก้า คนเนาะ จะก็จะได้ ต้องผ่านผ่านมือถือผ่านแอปต่ออันนะเจ้า เนาะผ่านแอปแต่อันพอเปิ่นเปิ่นเปิดให้ระบบใหม่แต่แอปจื่ออันหยังจะได้นี่ยังว่ามีความชัดเจนแต่นะสาวจีว่านะเจ้า เพราะเขาเข้าลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเนาะแต่ว่าการใช้จ่ายอ่ะมันจะต้องมีแหมแอปหนึ่งใจก็ ถ้าจำบ่ผิดนะ เนาะ แต่มูตีบ่ได้ มีสมาร์ทโฟนนะ รอนะเจ้ารอแหมสักว่างหนึ่ง <laughs> เราแต่เราแหมว่างหนึ่งอีนะเนาะ อ่ะตอนนี้สาวจีไล่ผ่านช่อง YouTube ช่อง phukam นะเจ้ามีท่านเข้ามาทักทายละเดือนขอขอพอในมือถือกำพอในจอบหันนะเจ้ามันไก่เนาะ ก็พอผ่านมือถือกำหนึ่ง คุณอะไรอย่างก็คุณ อังสุมารินบุญยังเจ้าอ่าขอบคุณจันนักทักทายเป็นเป็นทักทายกันเข้ามานะเจ้าสวัสดีเจ้าอยู่ที่ไหนตั้งใดเอ่ยสบายดีก็ ปีใหม่มาแอวตั้งเหนือพองเนอบ่ฮู้อยู่คนเหนือกันนะ <laughs> จวนไปก่อนนะ เพื่อว่าเป็นคนที่อื่นเนาะเพื่อเป็นคนที่อื่นนะเจ้าเห็นหนึ่งหมดหมายก็คือจังหวัดพะเยานะเพิ่นจะมีงานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์แล้วก็มีอุโมงค์น้ำมีกิจกรรมโอ้วันที่สิบสามนี่ เพิ่นจะเอาคอนเสิร์ตมาลงนะคอนเสิร์ตแบบศิลปินยิ่งใหญ่มากเห็นเพิ่นโปรโมทสาวจีเก็บไว้ไหนบ่ฮู้ว่าท่านหันเหมือนกันน่ะ ศิลปินวัยรุ่นน่ะ เนาะวัยรุ่นวัยคนใหญ่ก็ไปแอลได้นะเจ้าแต่ถ้ารุ่นเฮานี่ต้องมีหางเครื่องเนาะถ้าได้น้องลำไยมาสมัย <laughs> โอ้น้องลำไยเป็นคิวยาวเจ้าจนถึงปีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งพุ่นนะเนาะศิลปินดังๆนี่เฮามันจะได้มาง่ายๆนะต้องวางแผนล่วงหน้านะเจ้าเนาะ เอาศิลปินที่ปกติจะติดต่อได้ก็มาเป็นยังเนาะนักร้องเพิ่นถึงฮ้องเพลงม่วนหมดอะ แล้วแต่ว่าไผจะดังแบบดังพลุแตกดวงเปิ้นตุ้ยความสามารถเปิ้นตุ้ยเนาะกว่าจะฮ้องเพลงได้น่ะคนคนหนึ่งน่ะบ่ใช่ง่ายๆนะเนาะไต่เต้าขึ้นไปโอ้นะ มันก็จบดีได้เพลงดีตุ้ยอย่างตุ้ยอีนะเจ้าว่าเป็นยังเนาะเพราะว่า สร้างความบันเทิงนะเจ้าอ่าแหมท่านหนึ่งทักทายกันเข้ามาเจ้า เอ่อคุณ มะแซแมเราะนะเนาะอ่านอกจากคุณอังสุมาลินแล้วคุณมะแซแมเราะอันนี้อยู่ตั้งตั้งภาคใต้แม่นก็ จังหวัดอันหยังเอ่ยสาวจีก็ไปแอวนะ แอวอันเบตงเจ้าประทับใจเออไปแอวเบตงประทับใจเจ้า ไปดูตอนนั้นเนี่ยปีก่อนเนี่ยเปิ้นยัง กำลังอยู่ในห้วงการจัดสร้างสกายวอล์ก หันแบบหันโครงสร้างเปิ้นแล้วนะหันโครงสร้างเปิ้นละนะเจ้าเปิ้นกำลังแปลงเสาแปลงคานอยู่ แต่พอเปิ้นสร้างเสร็จเขาก็มีโอกาสได้ไปละตอนนั้นในโครงการชายแดนใต้นะเจ้าเนาะกับป๋าหมู่ดีเจตั้งภาคเหนือคือเขาจัดรายการเกี่ยวกับภาคใต้แต่เขาบ่เคยไปกันเลยนะ สามสี่จังหวัดภาคใต้บรรยากาศเป็นจะได้เฮาบ่เคยหันแน่ แต่พอเปิ้นปาไปแล้วเออเฮานึกภาพออกละเวลาพี่น้องประชาชนที่ หรือว่าเจ้าหน้าที่เนาะโดน โดนผู้ก่อการร้าย เอ่อวางระเบิดหรืออย่างเนี้ย เขาเข้าใจเลยเพราะถนนหนทางบ้านเปิ่นนี่จะบ่เหมือนบ้านเฮานะ เราติดูเนี่ยถ้าท่านอันคุณอันอย่างก็คุณมาแซเนี่ยมีโอกาสมาตั้งเหนือนะเจ้า จะเห็นถึงบรรยากาศ เอ่อท้องถิ่นท้องที่ต่างๆในในภูมิภาค ของโดยเฉพาะภาคเหนือก็เนาะภาคอื่นเฮาก็บ่ต้องอู้ถึงละเพราะภาคอื่นเพิ่นก็เหมือนภาคเหนือแหละแต่ว่าถ้ามีโอกาสมาตั้งภาคเหนือนะเจ้า ท่านจะหันป้ายประชาสัมพันธ์ติดตามข้างต่างฮือจนจวนไปแอวหมู่บ้านนั่นมีของดีอย่างอันอย่างอีอย่างพะเยาซ้ำให้เจ้าอ่าหมู่บ้านอย่างก็ ทำหัตถกรรมผักตบชวาสาวจีหันตั้งแต่อยู่ลำปางแล้วนะหมู่บ้านหัตถกรรมผักตบชวาจะเห็นเป็นแบบอันเหมือนอัน เหมือนแจกันน่ะตีทำจากผักตบชวา แล้วก็มีป้ายจี้ไปตลอดทางนะเจ้าฮือฮู้ว่าเนี่ยพะเยาเฮานี่เป็นเมืองหัตถกรรมผักตบชวาอีนะแต่ทางใต้บ่ใครหันเนาะสาวจีบ่หันแต่พยายามสังเกตนะเจ้าบ่ใครบ่ใครหันมีป้ายแบบ เชิญชวนให้มาแอวเนาะป้ายของดีแบบน้ำตกเอ่อป้ายอะหยังเนี่ยจริงๆจริงๆตั้งใต้เปิ้นมีมีตีแอวนักนะเนาะแต่บ่ฮู้เหมือนกันว่าป้ายหมู่นั้นเนี่ย เปิ้นติดตั้งไปแล้วแล้วมันถูกทำลายหรือว่าเอ่อ ได้มีการติดตั้งเขาก็บ่ฮู้เหมือนกันเนาะเนี่ยก็จะได้ก็มีโอกาสมาแอวตั้งเหนือเน้อเนาะ อ่าก็เงินหมื่นสำหรับผู้ที่บ่มีสมาร์ทโฟนก็รอกันไปก่อนนะเนาะรอกันไปก่อนเน้ออีปอเน้อเดี๋ยวถ้า ถ้ามีมาไอ้นะได้ข่าวมีมานะปอจำนงนะเจ้าเขาจะเอิ้นตังวิทยุตัวเนาะเอออาจจะบ่ได้โทรนะเจ้ามันลืม <laughs> ทุกคนต่าง ต่างภารกิจหนัก แต่กี้อันไทยก็แม่แสงล่านะเจ้าจากเมืองจุนกะทักทายกันเข้ามาบอกอยู่ท่ามกลางสวนลำไยฝากแสดงความคิดถึงมาตีไอ้แก้วด้วยเนอะ ไอ้แก้วน้องพลานะเจ้าดีเจอย่างก็หมอแคนนะเนาะเพิ่นว่าถ้าว่างๆก็ไปช่วยเก็บลำไยจิมอีก <laughs> ช่วยช่วยเก็บลำไยเดือนอย่างก็ประมาณเดือนสิงหาเนาะเออลำไยสุกประมาณเดือนสิงหาแต่สวทปีนี้ก็เป็นค่อนข้างหนักเป็นหนักกว่าปีแล้วนะเจ้าเนาะปีเว้นปีเนาะ อ่ะเฮามาอู้กันเรื่องนี่แน่อย่างก็ การอภิปรายบ่ไว้วางใจเมื่อสองวันที่ผ่านมานะเจ้า เอ่อตังอันเดี๋ยวกันเหนือสาวจีปิดตัวนี้บ่ได้ไอ้มันเกิกนี่นะเนี่ยจะได้นี่ อันนี้ไปปิดจะได้ดีเจชาตินี่ เนี่ย
บ่ได้เหมือนกันก็เงี้ยล่ะ
<laughs> ออกจากมันบ่ได้มันเกิกหน้านี่เหรอ
ปิดหน้าเวหน้าเพจนะ นะเว็บเพจ
เธอกัน เวลานี่เขากะเข้านี่บ่ได้เห็นนี่อ่านเนี่ยเนี่ยเออเอ้ยมันว่าจะอ่านข่าวนี่กำมันเอออ่ะได้ตัวนี้ละอ่ะเรื่องของผลโพลเจ้าจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์เนาะตังผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอรสานิตสิริวิสิทธิ์กุลเนี่ยเจ้าหัวหน้าศูนย์สำรวจความคิดเห็นนอดกรุงเทพโพมหาวิทยาลัยนอดกรุงเทพเปิ้นว่าได้มีการสำรวจความคิดเห็นประชาชนทั่วทุกภูมิภาค หนึ่งพันห้าร้อย คนเรื่องการอภิปรายไว้วางใจ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีนาที่ผ่านมาน่ะเปิ้นบอกว่าความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ฝ่ายค้านนำเสนอมานั่นเนี่ยผู้ติดต่อแบบสำรวจให้ความเห็นว่าน่าเชื่อถือหนัก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างน่าเชื่อถือ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างบ่น่าเชื่อถือ สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ และบ่น่าเชื่อถือเลย ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าแล้วที่นี่ถามถึงความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลพ่องหลังจากผ่านการอภิปรายไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงได้ผลสรุปว่าประชาชนมีความเชื่อมั่นเพิ่มหนักขึ้น ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีความเชื่อมั่นระดับเดิม ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความเชื่อมั่นลดลง สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เจ้าเปิ้นบอกว่าได้สอบถามผู้สำรวจถึงประเด็นความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ฝ่ายรัฐบาลนำเสนอเพื่อตอบข้อซักถามของฝ่ายค้านอยู่ในระดับใดประชาชนให้ลงความเห็นว่ามีความน่าเชื่อถือ ห้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นน่าเชื่อถือหนัก สามสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และค่อนข้างน่าเชื่อถือ ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันประชาชนบางส่วนมองว่าค่อนข้างบ่น่าเชื่อถือ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และที่เหลือความเห็นว่าบ่น่าเชื่อถือเลย สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าพร้อมกันนั้นในในแบบสำรวจเปิดกระถามความเห็นในประเด็นว่าสิ่งที่อยากจะให้นักการเมืองมีการปรับปรุงในการอภิปรายในการประชุมสภาผู้แทนอันอย่างนักสุดเนาะเอ่อคือเรื่องของการแสดงข้อมูลหลักฐานที่บ่ชัดเจน สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าให้ปรับปรุงนะปรับปรุงพฤติกรรมการแสดงออกบ่เหมาะสม สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปรับปรุงเนื้อหาการอภิปรายนะเจ้าเนาะที่มันบ่ตรงประเด็น สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะเจ้ายียาเอ่อลีลายียวนกวนประสาท สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปรับปรุงเรื่องความรุนแรงในการใช้ภาษา สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ การอภิปรายขอให้บ่กระชับวกวน สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การกล่าวหาให้ได้บุคคลภายนอก ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เจ้านอกจากนั้นประชาชนได้ร่วมกันให้คะแนนนายกอิงนะเจ้าจากการอภิปรายครั้งนี้จากคะแนนสิบเต็มนะสิบเต็มนี่ผลสำรวจคือคะแนน หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คะแนนสองคะแนน เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามคะแนน เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ สี่คะแนน แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าคะแนน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คะแนนหกคะแนน สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดคะแนน สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แปดคะแนน แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าคะแนน เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสิบคะแนน ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะเจ้า เนาะ นี่ก็เป็นอันการสำรวจของอ่านอดโพนะเจ้านอดกรุงเทพโพผลการอภิปรายบ่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีแพทองธารนะเจ้า เนาะที่ได้มีการ อภิปรายแล้วก็นายก ตอบ เนาะความคิดเห็นของประชาชนเปิ่น คิดเห็นออกมาจะอี้เขาก็เอามารายงานให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังได้รับรู้รับฟังกันเจ้า วันตะวาเนาะตะกี้ทิ้งไว้นะเจ้าตะวาสาวจีไปร่วมประชุม ในกิจกรรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารอย่างมีประสิทธิภาพติดตั้งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเปิ่นจัดกิจกรรม จัดกิจกรรมกันตีอันร้านอัน ไมอามีนะเจ้าก็มี อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านหรืออปมช เนาะ ที่เป็นเครือข่ายของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด และเปิ่นก็มีรายการอปมชพะเยาคุยข่าวที่ทุกวันนี้คุณจำรัดเปิ่นนั้นเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่เนาะแล้วที่นี่มันจะติดปัญหาว่าเดี๋ยวตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดมีนาถึงสี่เมษายนเนี่ยเป็นห่วงของการรับสมัครเลือก สมาชิกกับนายกของเทศบาลเนาะ นะทั่วประเทศนะเจ้า บ้านบ้านต้อมบ้านสางบ้านอย่างที่เป็นเทศบาลน่ะเปิ้นก็หมดวาระไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเนาะและจะมีการรับสมัครเลือกสามสิบเอ็ดมีนาถึงสี่เมษายน คุณจำรัดเปิ้นก็บ่สามารถที่จะ มาจัดรายการได้เนาะก็เลยว่าอ่ะให้หมู่อปมชเนี่ยลองลองมาช่วยกันจัดรายการบ่แล้วบ่ใช่แต่เฉพาะอปมชนะเจ้าแต่ว่าก็มีคล้ายๆเป็นประชาสัมพันธ์ขององค์กรท้องถิ่นนี่แหละที่มารวมประชุมอย่างเช่นของเทศบาลเมืองของเทศบาลตาวังทองเทศบาลบ้านต๋อมนี่นะเนาะ ก็มารวมประชุมกันแล้วก็ ชวนกันเข้าไลน์กลุ่มเพื่อที่จะสื่อสารกันแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างเขาก็จะได้แลกเปลี่ยนแล้วก็แจ้งข่าวสารกันอย่างนี้นะเจ้ามีคลิปมีภาพอย่างก็ แจ้งกิจกรรมกันเข้ามาได้ ใครอยากเขามีความพร้อมในการที่จะมาจัดรายการอีเนาะก็มาร่วมจัดรายการได้เพราะรายการอปมชพะเยาคุยข่าวเนี่ยมีวันอาทิตย์เจ้าเวลาบ่ายสองโมงสิบนาทีถึงบ่ายสามโมงนะแต่ว่าก็ได้เสียงตอบรับอย่างดีจากทีมงานของอัน เทศบาลเนาะแล้วว่าอัน เครือข่ายอปมชของเฮานะเจ้านะกะผลการประชุมก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยได้กลุ่มมาเรียบร้อย <laughs> อามีอย่างแหมที่อยากจะประชาสัมพันธ์บอกกล่าว ผ้าป่าเจ้าผ้าป่ามหากุศลโครงการนั้น ผ้าป่ามหากุศลจ่วยคนตาบอดทั้งแผ่นดินให้มีความรู้และมีงานทำเป็นหุ้นส่วนการพัฒนาที่ครอบคลุมและยั่งยืนนะเจ้า จะจัดกิจกรรมทอดผ้าป่ากันเดือนเมษายนนะ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย แล้วก็มูลนิธิคนตาบอดไทยนะเจ้าเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนการกุศล เนาะช่วยเหลือสนับสนุนให้บริการคนตาบอดเป็นเวลากว่าสี่สิบปีละนะเจ้าในการนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมทำบุญทอดผ้าป่ากันนะเจ้าผ้าป่ามหากุศลของมูลนิธิ วันศุกร์ที่สิบแปดเมษายนเจ้าที่วัดบวรกรุงเทพ เฮาอาจจะบ่ได้ไปห่วมกับเปิ่นกรุงเทพแต่สามารถโอนเข้าบัญชีของมูลนิธิคนตาบอดได้นะเจ้า แล้วก็เงินบัญชีนี่สามารถที่จะไปลดหย่อนภาษีได้ตัว นะเงินที่เฮาโอนไปทำบุญนี่นะเจ้าเนาะก็เป็นแหมช่องทางหนึ่ง อ่าคิดว่าตอนนี้เปิ้นคงส่งไปหลายๆตีละแต่ถ้าท่านอยากจะร่วมอีนะ เสิร์ชหามูลนิธิคนตาบอดไทยหรือผ้าป่าก็ได้ผ้าป่ามูลนิธิ คนตาบอดไทยก็ได้นะเจ้าเนาะช่วยกันทำบุญนะเจ้า ถ้าเป็น กองบุญก็กองละหนึ่งร้อยบาทเนาะหรือกำลังศรัทธาเจ้านี่ก็เป็นข่าวบริการที่อยากจะเชิญชวนเจ้า เก้าโมงห้าสิบสามนาทีปิดด้วยข่าวนี่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาวันติวระลึกพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า จัดกิจกรรมรัฐพิธีกันที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยานะ เนาะก็เจ็ดโมงปลายแปดโมงนี่นะเจ้า ก็ดอกไม้สดเจ้าเนาะพันพุ่มดอกไม้สดนะเจ้าเอาไปหน่วยงานเฮาเนาะรวมรวมกันไปนะเจ้าป้าโมกันไปเนาะแล้วก็วันที่หกเมษาก็เหมือนกันพันพุ่มดอกไม้สดเจ้าการแต่งกายกับชุดเครื่องแบบปกติขาวบสวมหมวกเจ้าเอาละเวลาของ รายการปะกั๋นที่บ้านเฮากับสาวจี๋หมดแล้วนะเจ้าเฮาจะ ลากันสำหรับท่านที่ฟัง ไม่ใช่ฟังอะท่านที่ชมผ่านช่อง YouTube เนาะท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้กำนะเจ้าท่านที่กดติดตามแล้วก็บ่ต้องกดใหม่แล้วนะ <laughs> อันนี้มันกดซ้ำมันจะกลายเป็นเลิกติดตามถ้าเฮาเผลอกดไปก็กดแหมแหมกำหนึ่งนะเจ้ากดกลับมาติดตามเฮาแหมกำหนึ่งก็แล้วกันเจ้าแต่ท่านที่ฟังวิทยุเฮายังอยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงสิบโมงเจ้า